สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับผม เห็นทีมงานโทรหาครับวันนี้ไม่รู้ไปปั่นไหนเดี๋ยวเปิดดูแชทกลุ่มก่อน ดูแล้ว ปั่นอยู่แถวนี้เองครับนี่ ทางผ่านพอดี ไป เราไปชมกันครับ นี่ก็ พอดีจะไปเอายางนะครับเอายางไปปะ ยางรถไถโอ้สาวสวยครับสาว พอดีเอายางไปปะนะครับ นี่ก็ โทรหา ทีมงานตั้งแต่เที่ยงแล้ว ไม่เห็นมีใครรับสายเลย พอดีเขาโทร มานะครับ แล้วก็ไม่ได้รับสายอีกโอ้ นี่ครับ เปิดแชทกลุ่มเจอนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองทางผ่านนี่เอง น่าจะปั่น3คันนะครับ MU49 เอ้ย มัน มีที่จมอยู่นะครับเดี๋ยวไปชมกัน มาดูคันไหนจะจมนะครับ ลุ้นกัน นี่เจอแล้ว ปั่นกี่คันวะวันนี้ เป็น2อ๋อ3คันครับ จ้า ปั่น3คันนะครับ ทีมงานทำอะไรครับ โอ้ แจกตังกันครับ มาได้จังหวะแจกตังพอดีเลย กี่หมื่นนี่
สับตัวโน้ตเด้งไหมเนี่ย
เสียฟลุกนะ
เงินเขาเราที่
เบิ่มเฮก หมดแล้วนี่ กาตัน
โอ้ย ลงมาแน่ ท้ายแล้วท้าย
นี่นอนทำไมนี่
ง่วงครับกินข้าวแล้วง่วงนอน
โอ้ ยังมาปั่นนะไม่ได้มานอนนี่
เติมน้ำมัน ไอ้คนขายบอกว่าน้ำมันหมด
อยู่ไหน
น้ำมันขีดเองจังนะ
นี่นู้
นี่ไอ้คำตัวไอ้สเกิร์ตบอร์ด ลิก็โตนี่ไอ้เนาะ
เตรูปน้ำ
ไอ้ยูรน้ำตะวันดูผมหน้าเด็ก
แน่ราลิค่ะ
ปีดองตี
เนี่ย
โจ
จะลองฟลุกหนู
มัน
จุดพุทธบุปันเนี่ย
อ๋อ
ที่โอยหกไรอ่ะไอ้น้องใบไรเหรอ
เต็มเลย
อะไร
องรถบานปลำบาน
พูดมาจากไหน
นี่มาจากคนมันให้จะมิ
โทรมาไปเห็นโทรมาก็เลย
มาหน่อย
โทรกลับ
ตีนี่รถนี่เด้อ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วบ้าน มา เริ่มแล้ว สุดจัดเลย โอ้ ฮ้อนหนักมากครับเนี่ย ปันนามุน นี่นะ ดิ่ง ที่เขาจะปั่นนะครับ ชมกันครับ เดี๋ยวเราไปชมมุมนู้นดีกว่า ไป ก็มี50 2คัน MU49 1คันนะครับ ตัวนี้น้ำเยอะครับตรงนี้มุมนี้ ไปชมมุมนู้นกันดีกว่าฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับ ว่า มุมนั้นผมมาปั่นนะครับ ผมรู้ว่าเป็นยังไง <laughs> วางยาครับไม่รู้ว่าคันไหนจะได้ลงนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นไม่49ก็50คันนี้เลยครับ เฮ้ยเขาไปปั่นไหนกันนะ ที่บอกไปปั่นข้างบนก่อน อ๋อ แจ๋วเลยเราได้ช็อตเด็ดกัน นี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แหละ ลงโคลนเลย พอดีครับวันนี้ใส่บูทมา นี่เป็น MU 49นะครับ ตอนนั้นก็เป็น50นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับคันนั้น คนอื่นนี่เขาปั่นเกียร์สองกันนะครับ คันนั้นปั่นเกียร์สองนะครับ อันนี้ก็หนักเวทด้วยครับโบก็ไม่มี เดิมๆเลยนะ คันนี้ เดี๋ยว มันมีลุ้นครับวิ่งนี้มีลุ้นนะ นี่ลงทุนเลยนะครับเนี่ย ลงทุนให้เพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเพื่อ ความมัน สุดจัด ขับโดยอาจารย์อึง ฮอนเลย ฮอนชนะเราโอ้49นะครับ เราไปดูช็อตนั้นกันดีกว่า อาจจะเป็นรถคนอื่นนะ ผมว่าต้องสองคันนั้นจริงๆครับ มีลุ้นครับสองคันนั้นครับ เราไปโอ้ มันดูดดีมากครับนี่บูทก็จะหลุด เราไปลุ้นสองคันนั้นนะครับ อันนี้ปั่นรอบสองนะครับ รอบแรกนี้ปั่นไปแล้วนะครับผมกับคันบน50ไอ้คันพิเศษไอ้คัน ล่างคันนั้น50คันล่าง พูดผิดเกยเลย ผมว่าต้องเป็น49แน่นอน เรามารอรุ้น49ครับ โอ้สุดจัด มา49ดู เฮ้ย ฮอนจะนับเหรอ49ซ้ำแล้วครับ ลุ้นกัน เฮ้ยไม่ลงวะ เสียดายอ่ะ มันแข็งด้วยนะครับข้างล่างมันยุบก็จริงครับแต่ว่าข้างล่างมันแข็ง สงสัยจะเป็นคันนั้นครับ ไปดูดีกว่า โอ้เสียดายเลยพวกคันแรงๆไม่จมนานนาน <laughs> เรียบร้อย <laughs> สุดจัดเลย <laughs> โอ้โคลนครับ เรียบร้อยโอ้เสียดายนะครับสองคันนั้นไม่โดน ฮะดินเลยดินเลย รถมีลากครับ ไม่ต้องมา เสียดนะครับว่าโอ้ จมแล้วยังจะดิ้นอีก โอ้โบโหดครับ โอ้กาวนาทีปะเนี่ยสุดจัดอะ โอ้ ตีนถีบครับตีนถีบไม่ใช่กาวนาครับ โหนยาวจัดครับ เนี่ยอยากให้คันนี้ติดมากครับเนี่ย โอ้ทำไมมันแรงแท้ เต้ลิกเต้
โอ้
นี่นะ จอยปีคันนี้เจียบ สองคันเนี้ยคันเนี้ยกับคันโน้นอ่ะ อยากให้ติดเลย รุ่นเลยมั้ย
อยู่ตรงไหน
ก็มายุบตรงนี้ไง 32
โอ้เห็นยุบเลย เอ๊ะ อนุเคยรีบเมียนมู
เตลิแต่มาบอลเตะ หัวนนหนีแล้วครับ ไม่ได้หนีครับ ไปปั่นบิงนูนรอครับ ฮอไฟโอยโฮนี่ น้ำมันไอ้นี่นี่
มันหลิง พูดอะไร
คานล้อดิ
อ๋อมัน ซินรั่วดิ
เนาะ
ฟังนี่รั่วนี่
อ๋อ ซีลรั่วครับ ปกติของรถไถครับ ถ้าซีลไม่รั่วนี่คือรถไม่ได้ใช้งานนะครับ
ลองไหม
นู่น U49 U49 ปั่นคนเดียวเลยครับ อ่ะ ขึ้นไหม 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 โคลนก็ดูดนะครับ โอ้ เออ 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 โอ้ สุดจัด หอนยาว หอนยาวมาก เกือบจมอยู่แล้ว <laughs> สาวครับ มีสาวด้วย อ่ะ ขึ้นแล้ว ไปชมคันนั้นดีกว่า โอ้ เดินยากจริง โอ้ กว่าจะเดินไปถึงครับ อ่ะ คลิปนี้ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ